สวัสดีครับ สวัสดีกับทางช่องของอ้ายเกณฑ์คนศรีสะเกษนะครับ ข้างหลังพุ้นกะ ฝนไล่ดากมาแล้วนะครับ สำหรับการดำนามื้อนี้นะครับ หาเบิ่งยากนะครับ สำหรับการดำนา แขกดำนานะครับ บอกพี่บอกน้องมาซอยกะถ่ายให้ได้เบิ่งนะครับ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ โอ้ นะครับ ไล่หลังมาแล้วครับ น้ำฝนนะครับ นี่แหละครับ ไทบ้านเฮาซอยกันนะครับ ถือว่าดำถี่เติบอยู่นะครับนี่ บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดครับ ดำห่างบ่นะครับ สำหรับประมาณนี้ก็บ่ถือว่าถี่นะครับ โอ้ย แดดฮ้อนนะครับ ฝนก็ไล่หลังมาทางหลังนะครับ นะ เออ มันยังแดดอยู่บ่ <laughs> ทางบ้านเขิน อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ่ายเบิ่งคร่าวๆนะครับ เป็นสีสันนะครับ หาเบิ่งได้ยากพอสมควรนะครับ เออ <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ